มานะมานะ
มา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 เปิดเปิดได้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 
เสาเปิดคมๆหน่อยสวยแบงค์สวยมากเก่งมาก
กูโดนไม้นะกูโดนไม้นะกูโดนไม้นะ
ตายตัวตายตัว
เดตายเดตายกูชุบเดี๋ยวกูดึงเดชุบนะกูดึงเดชุบนะ
เออสวยสวยดึงไวมาก
เยี่ยมไหม
โอ้ชุบเดนะชุบเดนะชุบเดนะชุบเด
โดตาย
ไม้ตายไม้ตาย
ไม่โดนตายดึงชุบหน่อยดึงชุบหน่อย
โดนซ้ำ
ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยหิ้วมาบ้านมาแล้วนะ
เพื่อนตายเยอะนะ
ต้องดันนะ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 
เพื่อนตายเยอะนะ
ชุบใจโดอยู่นะ
รถสลับจับ
มันถีบไปหนึ่งทีเว้ยชิโร่
ไม้ตายสองนะ
ผมไม่เห็นทีบอ่ะ
ลงให้หน่อยลงให้หน่อย
ตายตายพี่ตาย
เอาตัวเร็วไปที
เฮ้ยสนับ
ตัวไม้ตัวไม้พี่ปื๊ด
กูจนแล้ว
เออมาปล่อยปล่อยปล่อย
ไม้ไม้ตาย
เออดีดี
ลุมกูอ่ะเอ้ยแต่
มาไวไวไว
ทะลุมานะทะลุมานะ
เฮ้ยอย่าไปลุมเยอะนะดูสาย
ต้องดันช่วยนายนะนายโดดไว้ก่อนเฮ้ยตรงกลางดันขึ้นมาได้ไหม
ต้องดันเราเอาไม้ให้ตายดิเอาไม้ให้ตายก่อน
เกี่ยวได้ไงวะมีเสานะ
ตายขวาพี่
เฮ้ยตรงกลางดันขึ้นมาหน่อย
ต้องไปนะไปด้วยกันไปด้วยกัน
ตรงผมอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ตายอีก
ไม่เยอะเกิน
มาแล้ว
ตัวซ้อน
อึดใจเดียว
ได้ไหมมาสองตัวเอง
อุ้ยนั่นเทนาโนบิสอุ้ยอุ้ยอุ้ยอื้อ
เลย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 
เกิดนะเกิดนะ
อื้ออื้อ
เอาไงรีเลยเหรอพี่
เมื่อกี้เมื่อกี้ส่วนต่างคนเยอะเกินเนี่ยเราเหลือสิบมันเหลือสิบสิบแปดได้อะ
ชิโร่มึงรอเพื่อนก่อนก็ได้นะเว้ยไม่ต้องรีบวิ่งมาขนาดนั้นนะมึงพยายามเรียกเพื่อนมามึงมาคนเดียวมันตายฟรีเว้ยมันมันลุม
ดีเลยครับดีเลยครับ
อย่าพยายามวิ่งมาชุบเพื่อนคนเดียวกูบอกไปหลายรอบแล้ว มันไม่คุ้มเว้ย
อีส่วนต่างคน
ที่ผมเห็นมันไม่มีไงผมเลยวิ่งไหม
มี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 อยู่แล้วเนาะ
วิ่ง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 ตามไปหน้าหน่อยตามไปหน้าหน่อย
บ้านพยายามพยายาม
ไม่ได้
เฮ้ยไม้ไม้ตายไม้ตายไม้หัวแดงตาย
ชุบลงนะชุบลงนะ
ไม้ไม้หลุดสะบุดสะบุดเออสวย
สวยวิวสวยมากวิวไปเล่น
ตาย
จบแล้ว
ไอ้เหี้ยนม
เพื่อนดึงศพหน่อยมันตายมันตายสองตายมันตายสองเพื่อนตายสามตายสามตายสามดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อย
ดูศพหน่อยดูศพหน่อย
ไปตายนะไปตายนะมาดึงศพไปไปเนวดึงมาให้หน่อยเนวดึงกลับมาให้หน่อยเนวเนวเนวปล่อยเนวปล่อยเนวปล่อย
ไม่วางนั้นพอถ้าไม่ใช่ไม้
เฮ้ยสวย
ไม่ใช่ไม้วางนั้น
โดนสนับจับ
ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยนี่ไม้เหรอ
ไม้ตายสนับตาย
ไม่เหลือ
เฮ้ยดูเพื่อนคนน้ำดูเพื่อนนำศพหน่อยเอาศพมันมาหน่อยอย่าตีอย่างเดียว
ตายกลางนะพี่
ไม่เกิดนะไม่เกิดนะไม่เกิดนะเดี๋ยวดึงศพให้เดี๋ยวดึงศพให้ตีศพมาแล้วมึงดึงมาปล่อยเลยมึงดึงมาปล่อยเลยกูดึงศพให้
หลังบ้านพี่ต้องกลับมาหลังบ้านมีตัวกระโดดตัวหลังบ้านตัวนึงมีตัวกักเหรอไม้ต้องอยู่หลังบ้านว่ะ
ตายว่ะพี่
พุ่งมาหน่อย
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วต้องทะลุแล้ว
สวยสวย
เราไม่มีศพด้วยเราไม่
ไม้เขาตายนะไม้เขาตายนะ
เซฟตลาดแตกยี่สิบสี่ได้สนับสนุนสามสิบเจนดีครับผม
ตายอีก
ทะลุได้ทะลุได้มาทะลุมาพร้อมกันมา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 
เดี๋ยวไอ้วิวไอ้วิวตื่นหลังบ้านมันไอ้วิวตื่นหลังบ้านมันเราแป๊บนึง
เฮ้ยโอ้โดนเหี้ย
ตายอีกตายอีกตายอีก
ดูดีดูดีดูดู
ผมว่าตรงนี้เป็นสาม
พัดนอน
ยีพับแล้วยีพับแล้วยีพับแล้ว
สวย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 มาก
พี่ได้ไม่โดนผิดจังหวะไม่ได้พี่
สตั๊กเลยนะ
เฮ้ยดึงศพได้นะคนพอๆกันนะดึงศพหน่อยเฮ้ยขึ้นขึ้นมาดึงศพหน่อย
สวยครับ
ตายตายไม่ตาย
หน่อย
ไม่ได้อยู่เนี่ย
จุบได้จุบได้จุบได้รีเลยรีเลย
แล้วตรงนี้ผมเอาไปหมดเลยเนี่ยตรงที่เขาไม่
เฮ้ยหลังบ้านกันได้เหรอหลังบ้าน
เฮ้ยมันขึ้นมาอีกแล้ว
ตายตายตายตัวชุบที่บ้านเราตาย
หลังบ้านผมกันหมดเลย
เฮ้ยกันได้ชนะนะเฮ้ยไม่ต้องลงไปไหนเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวไปไหน
ตายตายตาย
เฮ้ยหลังบ้านชนะหมดเลย
ชนะหมดแล้วดันขึ้นมาหมดเลยมันมีตัวทะลุ
อยู่ซ้าย
มันมันยังไม่รู้มันยังไม่รู้
โอ้ฮะซ้ายใกล้
ไอเนวเล่น
ดูดีดูดีเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
มันย้ายศพนะมันย้ายศพมาฝ่ายซ้ายมือ
เล่นได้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 
เดี๋ยวปล่อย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 เดี๋ยวไปเล่นต่อ
เออเฮ้ยมีตัวทะลุแล้วมีตัวทะลุแล้วเดี๋ยวต้องกลับเดี๋ยวต้องกลับไปกับเธอ
ได้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกลับไปกับเธอเดี๋ยวตายเหรอ
ไม่ตายพี่ไม่ตายกำลังกลับ
เฮ้ยกลับไปหน่อยต้องกลับไปหน่อยต้องเอาไม้กลับไปหน่อยไม่มีไม่ต้องกลับเอาไม้กลับพอ
เขาวิ่งไป
มีคือมาเล่น
ไม่ตาย
พี่ผม
ไม่แตกมันไม่แตกเฉยเลยเด้งสู้ด้วยแม่งโอ้โห
ตายตายตายไม่ตาย
สวย
สวยอันนี้วิ่ง
ตาย
กำลังลงไปใหม่มันลงไป
ไหวไหวไหว
ตาย
ไอ้ไอ้เหี้ยเราไม่มีตัวชุบเลยเรามีแต่ตัวเล่น
ตรงนั้นไหวปะข้างหน้า
ไม่ไหว
ไม่ไหว
เริ่มเริ่มแย่เริ่ม
มาเติมหน่อยมาเติมหน่อยได้ไหม
โดนสนับ
ตอนนี้ไม่ไหวละ
ไม่มีตัวชุบไม่มีตัวชุบเลย
ตอนนี้
กำลังกลับไป
ปฏิหารลงไปอึ้ง
ดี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 ไม้มันเหลือตัวไม้มันเหลือสองไม้เหลือสามเลยเหรอ
ผมตาย
เหลือเยอะมากเลย
ไป
ไม่ไหวว่ะโหกีการบ้านสวยแล้วด้วย
อันหนึ่งนั้นนนทกชุบอยู่
มากเลย
ผมตาย
เฮ้ยไอ้แฟง
โอ้ยตีเข้าร่องกลางกูเลยเฮีย
ไม่ได้กินนี่ใครวิ่งกลับบ้านไปคนหนึ่งวะ
ไอ้ข้าว
มึงจะวิ่งกลับบ้านไปชุบเพื่อนตรงนั้นทำไมอ่ะทำไมมึงไม่วิ่งมากับเพื่อนสุดท้ายมึงก็แพ้อยู่แล้วเว้ยมึงต้องมาเสี่ยงเว้ยมึงงงกูกูงงมึงมากเลย
ไม่ไม่มึงฟังกูนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวตาหน้าค่อยเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวตาหน้าค่อยบอกเดี๋ยวตาหน้าเบรกกันด้วยดูด้วยแฟงตาย
โดนลุมเยอะนะกูโดนลุมเยอะนะ
ทะลุมาดันมาเพื่อนดันมาดันมาดันมา
ไอ้นี่มันเอาไปกัน
โดนลุมนะกูโดนลุมนะกูโดนลุมตรงกลางนะกูโดนลุมตรงกลางนะ
ดูดีดูดีดูดี
โดนพี่ลุมตรงกลางเยอะมากนะสี่ตัว
เพื่อนล้มกลางเยอะนะเพื่อนล้มกลางเยอะนะ
กลางเยอะมาก
ไม้เราเยอะ
ไม้โดนกักสองนะ
กูต้องมากู
อะไรวะเนี่ย
ไม้โดนกักไม้เราโดนกักสองนะ
เอาศพมันด้วยเอาศพมันด้วยไอ้เหี้ยมันตีต้องเอาศพมันด้วยเว้ย
โอ้ยแคสเหรอวะ
เอาศพมันด้วย
โอ้ไม่ได้เลยวะ
ไม่ทะลุมาคนหนึ่งได้ป่ะขอ
เอ้ยคนจะเข้าแล้วนะคนจะเข้าแล้วนะ
ผมตายนะ
เฮ้ยมีทะลุมามีทะลุมาโด
เฮ้ยทะลุหน่อยทะลุเพื่อนหน่อยทะลุเพื่อนหน่อยทะลุเพื่อนหน่อยไอ้มีดเนี่ยที่ฆ่าหนึ่งหนึ่งอยู่อ่ะ
สวยแนวแนวแนวสวย
มึงทะลุมาเพื่อนหน่อย
ไกลเกินเว้ย
ข้าวข้าว
เออผมว่าพี่
ทะลุมาหน่อยมีด
ต้องทะลุอ่ะต้องทะลุละวิวปล่อยบ้านเลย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 วิวปล่อยบ้าน
เอาไม้ได้สักตัว
ไม่มันตีเองอ่ะ
เล่นไปก่อนน้องอย่าเสี่ยง
ข้าว
อย่าเสี่ยงเล่นเว้ยอย่าเสี่ยงชุบดิ
เออรู้มันมันกลับบ้านแล้วมันกลับบ้านแล้วมันกลับไปกันแล้ว
ไอ้เบนรับไม้สองอยู่นะ
สวยไม้ตาย
เดี๋ยวได้หนึ่งนะ
เฮ้ยได้นะ
ต้องให้เบนเล่นนะอย่าเบนอย่าชุบนะ
เดี๋ยวคุยกันหน่อยคุยกันก่อนคุยกันก่อน
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนเฮ้ยเวลาเวลาคนต่อหรืออะไรเงี้ยมึงมึงสามารถแบบมึงเห็นเพื่อนชุบอะใช่ป่ะแล้วมึงจะบุกไว้มึงมึงจะแทงไปบ้านเขาอะมึงเอาศพที่เพื่อนกำลังชุบอะพาวิ่งไปด้วยได้นะเว้ยไม่ต้องแบบรอให้สองคนนั้นเนี่ยอยู่ตรงตรงที่เดิมอะมึงเข้าใจ
อุ้มเพื่อนไปให้มันเกิดมาจะได้เกิดตรงนั้นเลย
เออรอมันเกิดมามันจะได้เกิดข้างหน้าเว้ยหรือมึงบอกเตือนสติเพื่อนก็ได้ว่าเฮ้ยมึงมึงเอาไอ้นี่ไปหน่อยมึงเอาไอ้นี่ไปด้วยมึงเอาไอ้นี่ไปด้วย แล้วมึงก็วิ่งไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวมันตื่นมันก็จะตื่นตรงตรงที่ position ที่มึงควรจะจะยืนอ่ะ เออแค่
เอ้ยแป๊บนึงแล้วก็ไอไอตะกี้นี้ไอข้าวปะที่ไอหัวชมพูอ่ะที่มึงวิ่งไปชุบศพเพื่อนที่บ้านเพราะอะไรวะสาเหตุบอกได้ปะ
ตอนแรกผมดึงไม้ไปกำแพงครับผมจะชุบพี่แฟรงค์แล้วทีนี้ผมเห็นไอโดมันอยู่ใกล้พอดีผมเลยวิ่งไปชุบมัน
อ่าแล้วมึงเห็นเพื่อนอยู่ข้างหน้าอ่ะสมมติถ้ามึงชุบตรงนั้นใช่ไหมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะกูถามในมุมมุมที่มึงจะคิดออกหน่อยที่จะทำให้ทีมชนะตรงนั้น กับการที่ว่าวิ่งไปตรงไฟเพื่อชุบเพื่อน กับการวิ่งมึงวิ่งไปหลังบ้านไปชุบเพื่อนแค่คนเดียวอ่ะมึงมึงว่าไง
วิ่งไปชุบเพื่อนข้างหน้าครับ
เออ มึงก็ต้องคิดหน่อยเว้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มึงเล่นแบบนั้นไอ้เหี้ยจังหวะชี้เป็นชี้ตายเผื่อๆมันพลิกเกมได้มึงมึงต้องเสี่ยงอ่ะ ตรงนั้นมันมันมันไม่ช่วยอะไรอะสองคนมึงเขาอยู่ข้างข้างบ้านเขาเป็นสิบอย่างเงี้ยสองคนมึงจะเอาอะไรไปสู้วะมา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 
มา
ไม่ใช่เล่นเมื่อกี้มันเมื่อกี้ feel ยังดีอยู่เลย
ดึงขวาได้นะดึงขวาได้นะดึงขวาได้นะ
เดี๋ยวเราซ้อนไว้ให้
แข็งเสาดี
ไปเลยเปิดเลยเปิดเลยแฟง
ใครใครเล่นข้างก็เล่นข้างดูดีใครเล่นข้างก็เล่นข้าง
ลงไปลงไป
ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ตาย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 ไม้หัวแดงดึงมาหน่อยดึงมาหน่อยสวย
ไม้หัวแดงมาชุบแล้ว
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
เฮ้ยเอาเวทหน่อย
ชุบแฟงนะชุบแฟงนะกูชุบแฟงนะ
เอาเวทตายเวทตาย
แฟงนะชุบแฟงนะ
อันนี้ไม้นะพี่
ฟังไปด้วย
ตอนตาย
ไม้ไปไหนพี่เต้า
เฮ้ยกูตาย
ไอ้แฟงเต็มเกิดนะแฟงแฟงเต็มเกิดนะแฟงเกิดนะแฟงเกิดนะ
พี่ชิโร่อย่าไปเสียอย่าไปเสียเวลาเชิงกับมัน
เฮ้ยหลังบ้านเราเราเยอะเกิน
ตายตายตาย
เอา
ดึงศพมาไปดึงศพมาไปดึงศพมา
ด้วยตามศพด้วยเอา
ดึงศพมาดึงศพมา
ศพศพศพนั้นศพนั้นจะเกิด
คนชนะแล้วเล่นดีๆคนชนะแล้วฟัง
ไปตรงนี้เลยเล่นแค่ตรงกลางนะเพื่อนเล่นแค่ตรงกลางนะเล่นแค่ตรงกลางนะ
แฟงหัวพี่หน่อยแฟง
ผมกับพี่ออนดันกันนะ
พี่เบิร์ดจับตัวนี้ผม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 
ไอพี่ออนพี่ออนหัวม่วงชูพี่ชูพี่ออนหน่อย
เคลียร์หลังบ้านเอาไม้เอาไม้กับมีดลุมเอาไม้กับมีดลุมเออ
ดิหัวม่วง เฮ้ยชูพี่ออนหน่อย
เธอพี่ต้องปล่อยก่อนนะพี่ต้องไปหลังบ้านนะเธอ
ทะลุแล้ว
ไม่มีคนชูพี่ออนนะ
รับ
เธอเธอถอยมาก่อนได้ปะเธอ
ได้ได้ได้
ไปหลังบ้านเลยดีกว่า
เอาศพ
ไม้วิ่งไม้วิ่งไปบ้านเรานะไม้หัวแดงวิ่งไปบ้านเรานะ
แล้วเอาศพจากพัดไปเอามึงเอากูทำไมนี่
ยกได้นะ
กลับมากันบ้านหน่อยกลับมากันบ้านหน่อย
บ้านเหยียบกลับไปเหยียบบ้านชนะแล้วนะมันไม่สู้แล้วนะมันปลดอาวุธแล้วนะมันปลดอาวุธแล้ว
ตาย
ดึงศพให้กูดึงศพให้
เฮ้ยพี่เดียวโทษ
อยู่ไหมหัวเขียว
เฮียออกผิดท่า
กระเบียบศพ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 เสร็จแล้วกระเบียบศพกระเบียบศพนะกระเบียบศพ
กูช่วยไปเนวนะ
ชนะเราอย่า
กลับไปเหยียบหน่อยกลับไปเหยียบหน่อย
เล่นดี ไม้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 
โอ้ยเหี้ยไอ้นี่พอดี
ปืนดึงส่งมาพี่
ได้อยู่
ถึงไม่ติดวะนึง
เฮ้ยมาชุบข้างหน้าหน่อย
โดนเบี่ยงแทงเอาไปก่อนพี่เชียร์ไว้ก่อน
เราเราไม่ได้แล้ว
มันทะลุมา
ไม่ดีแล้วข้างหน้าข้างหน้าไปเล่นที่บ้านหน่อย
ไปเล่นที่บ้านนะ
เฮ้ยบ้านเราโดนนะเว้ยเราต้องกลับมาเล่นบ้านหน่อย
มันเกิน มันชุบก็เต็มเลย
มันรีเต็มเลยมันรีเต็มเลย
ทะลุด้วยพี่
ได้ได้
กูตาย
เอ้าไม่มีศพบ้านมันเลย
ตายตายคู่ตายคู่ตายคู่ไม้ตายไม้ตายนะไม้ตาย
ไปเล่นไม้หน่อยไปเล่นไม้หน่อยเอาไม้ไปเล่นหน่อย
ตายเอ้ยตาย
สวยสวย
ไอ้ชุบซ้ายอยู่เยอะชุบซ้ายอยู่เยอะกักมันไว้ตรงนี้นี่แหละกักมันไว้ตรงนี้นี่แหละ
ตายตัวชุบได้
ปล่อยเลยพี่
สวยสวยออนต้องงี้ออนเลยเลยออนเลยเลยออนเลยเลย
พี่พี่ไม่ต้องต่อยไม่ต้องต่อยมันปล่อยปล่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันชุบอยู่เรื่อย
พี่เตอร์เอาได้ปะ
ให้ผมตายนะ
มันไม่สู้แล้ว
พันเลยเลยพันเลยเลยเดี๋ยวพี่ชุบให้พัดพันเลยเลยพันเลยเลยพี่ชุบพี่ชุบเร็วให้พี่ชุบเร็วให้
ไหนไหนตรงนี้
ผมชุบให้ได้
ปล่อยปักปล่อยปักปล่อยปักต้องเล่นปัก
ตัวชุบ
สวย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 
เอานมทบมาหน่อยเอานมทบมาหน่อย
เฮ้ยเรามาชุบนะ
มั่วแล้วมึงมึงจัดศพดีๆพอมึงมาจัดศพช่วยจัดศพหน่อย
ช่วยดึงศพมาดิช่วยดึงศพมาดิ
ที่เดิมหน่อยไอ้พวกมีดอ่ะช่วยจัดศพที่เดิมหน่อยพวกมีดอ่ะ
เกิดนะเกิดนะเร็ว
ไป
จัดศพ
เร็วได้เลยพี่นะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาตัวที่มันจะเอาศพเอาตัวที่
ทีมให้ทีเออสวยสวย
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมาคุยดี
พี่ระวังไม้มันยังเหลือนะลุงลุมไม้หัวเขียวไว้ตายหน่อยดิ
เดี๋ยวกูเรียน
ใจเย็นนะเราเรานำเยอะนะเราติด
เขียวปล่อยเลยเขียวปล่อยเลย
ตาย
โน่นผมโม่
ปล่อยพี่เซิร์ฟเออปล่อยพี่เซิร์ฟเลยเลยพี่เซิร์ฟเลย
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยเฮียไม่ต้องข้ามหรอกปล่อยไปเลยล็อกให้ล็อกให้
มันเอาไม้มันเอาไม้มันเอาไม้หลังบ้าน
พี่เหนียวรอ
เออเดี๋ยวล็อกให้ไม่ต้องกลัวกูล็อกอยู่ไอ้หัวเขียวเนี่ยมันไม่ได้หรอก
เนี่ยพี่หัวน้ำตาลด้วยเนี่ย
มันไปชุบตรงกงนะ
มันหลอก
เอ้ยตรงขอบนะ
กูรู้
เอาไปเซิร์ชจับไปเลยตรงนั้น
อ้อนไอ้เหี้ยไม่ฆ่ามันไม่เป็นไร
โทษพี่เซิร์
มามา
นนทบมาช่วยแล้วนนทบ
เขารีแล้วเขารีแล้วเออ
สวยพี่เนิร์ดพี่
มึงต้องเปลี่ยนให้กูสลับเลยปะถ้ากูได้ยินเสียงมึงถีบโดนแต่ว่าภาพมันไม่ขึ้นอ่ะ
เอ้ยไม้หลังตามมา
เมื่อกี้ผมจะอีโมแล้วภาพมันไม่ตรง
ทำพันทำพันเล่น
เมื่อกี้พี่ถีบมันพอดี
ทำไมมันตัวยืนบ่อยจังวะไอตอนชุบอะสตาร์
ตัวยืนแบบไอเนี่ย
มันไม่ยืนใส่กูเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เปิดนะเปิดได้นะ
เราโดนอะ
เพราะผม
ตายนะลุงตายนะลุงตายนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปมันตาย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 เยอะมันตายเยอะ
มันตายเยอะตายเยอะ
เฮ้ยเพื่อนตายสอง
ไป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 
เฮ้ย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 เพื่อนแทงกูหมดเลย
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายเดี๋ยว
ตายกลางไงเดี๋ยวตายกลาง
ไอ้วิววิววิวกลางกลางหลัง
โอ้ย
เนินนะชุบเนินนะกูชุบเนินตรงกลางนะชุบเนินตรงกลางนะ
เฮ้ยเพื่อนโดนกักเยอะนะ
โดนกักเหรอ
มีไม้กันพระชุบซ้ายปะ
ต้องทะลุไวแล้วต้องทะลุไวแล้วเราตายเยอะจัดเลย
เฉียงอยู่เฉียงอยู่ไม่โดนไม่โดน
เราต้องทะลุแล้ว
เต็มเกิดเนิร์ด
ตายเยอะจัดเลย
วิวเกิดวิว
พี่เนื้อเกิดนะไม้แล้วเกิดนะ
ไม้โดนกักสองนะไม้เราโดนกักสองนะ
เฮ้ยไม้มันเอาเอง
วิกชุบวิกชุบวิก
เฮ้ยไม้ไม้ใต้สองไม้ใต้สองไม้ได้สอง
ดึงศพไม่ได้ตรงไอ้พัดอะดึงศพไม่ได้หลังบ้านเราอะ
ไม้ได้สามไม้ได้สาม
กูตายนะกูตายนะ
พี่ไม่ได้
สวยพี่เนิร์ด
เฮ้ยมันเกิดแล้วนะต้องดันนะ เราต้องดันนะ เราต้องดันนะ เราต้องดันให้หมดดันไม้หมด
โอ้
พัดกลับมาเล่นตรงนี้พัด
ได้ได้ตรงไหน
มีศพไอ้นี่นะมีศพไอ้ไอออนไอออนไก่ปลานะ
ไปเล่นตรงศพไอ้ไอ้เนวไปเล่นตรงศพ
สวยลง
ผมได้ไปเล่นบ้านมันนะ
เกิดยังใกล้เกิดยัง
ทำเลยเซน
เกิดเกิดแล้ว
ไม่ตายหรอก
ไปไปตัวอื่นไปตัวอื่น
บ้านมันผมไม่เกิดพี่
เฮ้ยมาตัดไฟดับไอ้เหี้ยนี่หน่อย
มีออนมีออนไก่ปลานะ
เ
เอ้ยได้ไปแล้วก็ได้ไปเลย
ไอ้โดนยัด
ไปชุบเด็กชิโร่
โอ้ตาย
ลงมา
เออกูกูกันให้อยู่
อะไรอะไร
กูตายกูตายกูตาย
ตายตายตาย
ยากแล้ววะ
เหลืออีกนิดเดียว
เลยเลยเลยไม่เว้ยมีดมึงลุมแทงกันเองอ่ะมีดอ่ะมึงแทงกันเองแล้วตายสี่อ่ะวิ่งกลับวิ่งมาด้วยกันสี่คนแล้วก็มึงก็ตายสี่หมดเลยอ่ะไอ้ตรงตี้ไอ้ชิโร่ไก่ปื๊ดอ่ะที่ปื๊ดโดนแทงรัว
ผมโดนแบบแม่งเอาจนผมแล้วมันมาถีบผมทีเดียวตายเลย
ฮะ
ฮะ
ตาย
ตายตายไอ้มีตายมีตายมีตาย
ชื่อปังแล้วชื่อปังแล้วตาย
ดึงศพหน่อยเพื่อนดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพ
ๆเอาไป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 
ไปไม้ไม้ไม้
ไม้ตายสองไม้ตายสอง
เอาไม้ไปก่อนเอาไม้ก่อนไม้
เฮ้ยเพื่อนเอาตรงกลางดึงเพื่อนชุบหน่อยดึงเพื่อนชุบหน่อยตรงกลาง
หลังบ้านวิ่งหลังบ้าน
มันชุบไม้แล้วนะมันชุบไม้นะมันชุบไม้นะ
ไอ้มึงเออเออ
คนน้ำทำศพได้ชนะแล้วคนน่ะ
กันได้กันได้
สวยเอาศพไปแทง
ไม้นะหัวเขียวตบไม้นะ
เฮ้ย
ไม้ตาย
สวยพัด
ไม้ตายโคตรเยอะ
เฮ้ยพัดมันลืม
เฮ้ยเฮ้ยมันมันเกิดมันเกิดไอตัวนั้นมันเกิดตัวนั้นมันเกิดตัวนั้นมันเกิดมึงโง่จังอ่ะไอ้เหี้ย
เยอะเยอะ
ไม่เป็นไร
โดนทะลุที่ขวา
เล่นให้ฟังเล่นให้เล่นให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ข้าวมึงรีบกลับเถอะข้าวมึงตายฟรีแล้วมึงอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยกูแทงอีโมใครวะไอ้นี่อีโมลุง
ดูไป
เฮ้ยไม้ตายยัง
ไม้กับสองคนนะพี่
ตายไม้ตายไม้ตาย
เฮ้ยดูดีเล่นตรงกลางไว้นะอย่าดันนะ
ไม้มันตายโคตรเยอะ
ปล่อยปล่อยพัดปล่อยอันนี้ไม้ใช่ป่ะ
ไอ้นี่บ้านเราไม่สวย
ไอ้ดาร์หัวแดงนะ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 หัวแดงไม้
เอาศพไปด้วยด้วยเฮ้ยเพื่อนตายตรงนั้นเยอะมากเราโดนดักไปเยอะแล้วเนี่ย
โดนนะโดนโดน
จีจีแล้ว
โดนดึง
เฮ้ยจริงจริงเหรอพี่
บอกแล้ว
ตาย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 
กักไม้
เฮ้ยยังไหวอยู่นะไอ้พัดเหมือนจะแบกนิดนึงแต่มันถึงบ้านแล้วมันถึงบ้านแล้วเราไม่ดันขึ้นไปเคลียร์มันได้ไหมเคลียร์มันได้ไหม
แป๊บนึงผมโดนสนับต่อยอ่ะ
เดี๋ยวกูไปช่วยพัดแป๊บนึงมาช่วยแล้วเล่นไปลำไปลำไปลำไปเล่นไป
แข็งใจไว้ยังไหวอยู่เอ้ยมันทะลุไวแล้วนะมันจะไปชุบแล้วกันต้องการตัวชุบไม่ได้ต้องการตัวชุบไม่ได้
ตายไปแล้ว
เอ้ยมีใครทะลุกับพี่ได้ไหม
นี่ไอเดไอเดหน้าพี่ไอเดตบไอเด
ลงไปแล้วไปแล้วทะลุมานะพี่เซิร์พี่ชูอยู่ป่ะพี่พี่พี่ปล่อยตัวลงเลยได้ป่ะ
ตื่นแน่นอนตื่นแน่นอนตื่นแน่นอนตื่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 นเอ้ยเดี๋ยวพี่วิ่งไปตกไม้นะพี่ว่าตื่นตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตายไม่แตก
นี่เกือบแล้วเอ้ยสวย
เฮ้ยได้นะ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 
เฮ้ยตัวไหนวะไอ้เหี้ยไอ้นี่เหรอไอ้เบสเหรอเอ้ยนี่แหละ
ไม่ใช่เบสนี่ผมพี่
กูตายกูไอ้มันแต่เลือกไอ้เหี้ย
ตายตาย
เอ้ยแยกไม่ออก
เองเลยล่ะ
แต่พัดเอาหมดเลยวะ
มันรีหมดแล้วมันรีหมดแล้ว
เอาหมดแอนตาซินแจกนะ
ไอ้ตัวซินแจกแสนเหรอ
เออ
อืม
ล้านล้าน
กันเล่นเลย
หนึ่ง
วัน
ตอนนี้ไอ้มอสไอ้มอสเล่นอะไรไอ้มอสเล่นอะไร
ไม่เล่นแล้วแทนพี่ไงผมลองเฉย
ไปเลย
ไอ้ไอ้เซนมาเล่นมีดได้ปะเฮ้ยมาเล่นมามาเล่นหนับดิ
ได้ครับลุง
ตรงหน้าดูดีๆไม่เวลาเล่นอุโมงค์อ่ะ
ลงไม่
ตายไป
เฮ้ยไม้
มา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 
ไม้ไปอย่างไวเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตาย
ส่งมา
โอ้กูโดน
ไอ้กูดึงศพมาหนึ่งนะกูดึงมีดมานะกูดึงมีดมานะ
โอ้ตายแล้วพี่โอปีกูโดนตีตาย
ไอ้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเดี๋ยวช่วยหน่อยเดี๋ยวมีตัวลงมามีตัวลงมาเยอะไม่ต้องลงเยอะไม่ต้องลงเยอะลงลงเล่นผมก็ได้
โอเคโอเค
ไอ้ผมปล่อยไปผมก็ได้ลง
ตายแล้วกับสุพัฒน์โดนดึงมา
เฮ้ยไอเซนตาย
เปิดลง
เฮ้ยเอาไอ้
ผมอยู่ที่เดียวสุพัฒน์เลย
เฮ้ย
ตายขวาเหมือนกันซ้าย
ผมว่าตอนเปิดเราเว้นกันเยอะไปวะพี่แม่งดึงกันไม่ทัน
เอ้ยมันใช่ป่าวะเคาะกำแพงตาย
มีส่วนนึงเปิดปุ๊บพอตายแม่งมีคนดึง
พอสองคนเลย
มันดึงไวเหมือนกันวะ
ใช่มันแบบตายปุ๊บมันเอาไปเลยอ่ะไม้ถ้ามันตีผมได้
ถอยไม้ได้ได้ไม้มา
ชูวิวหน่อยชูวิวหน่อย
ไม่ไม่
ไหวนะไหวนะ
ถ้าไม้ไม่พัดถ้ามึงรู้ว่ามึงโดนดึงไวใช่ปะมึงไม่ต้องลงกลางก็ได้มึงก็เล่นซ้ายขวาก็ได้มึงก็
สนับตาย
มึงก็ย้ายง่ายๆโดย
ไปเล่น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 
ตัวเองไปตายง่ายๆก็พอ
ได้
ไปไปเล่นไปเล่นจังหวะซ้ายขวาเอาก็ได้
หาจังหวะเล่นเลย
ให้คนอื่นเล่น
ได้ครับพี่
เพราะว่ามัน
กลับมาเล่นตรงกลางได้ปะตรงนู้นอ่ะฝั่งนู้นมันแยกกันเกินไปว่ะมึงต้องเล่นตรงกลางหน่อยนะ
มาโคพี่ตายกลาง
ตอนนี้เราต้องดันไหมเราต้องดันอ่ะ
ต้องรอไม้ขึ้นมาแบก
แต่กูเห็นด้วยกับไอ้พัดนะว่าเราห่างกันเกินไปเว้ยมันเลยดึงศพได้ไวอ่ะ
มันเป็นแบบนี้หลายทีแล้ว
วิ่งมา
ผมบอกแล้วว่า
วิ่งมาติดเลยก็ได้วิ่งมาติดเลย
ที่แพ้ก็ในอุโมงค์ที่แพ้ตั้งหลายเทิร์นก็มันก็มัวแต่ช้ามันจะช้าได้ยังไงวะเวลาเล่นเนี่ยวิ่งด้วยกันเนี่ย
วิ่งจี้ตูดไปเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอโฉบแบบ
ไม่ต้องกลัวตายมึงไม่ต้องกลัวตายมึงไม่ต้องกลัวตาย
ไม่ต้องลงไม้ตรงกลางเยอะซ้ายขวาแยกเอาก็ได้มึงก็ดู position ดีๆเนี่ยไม่ได้ไปลง
เฮ้ยไม้ตายไม้ตายไม้
ดึงศพมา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 
เฮ้ย
ไม้ตายไม้ตายไม้ตาย
ได้ไม้มาแล้ว
กลางไฟนะพี่เซนดึงได้ป่ะพี่
ได้ไม้มาแล้ว
เพื่อน
เอาไม่ขาดนะเอาไม่ขาดนะ
เห็นป่ะ
ไม้แล้วตาย
อยู่
กลางไฟอ่ะดึงหน่อย
ไม้อยู่สี่แยกนะไม้อยู่สี่แยกนะ
เฮ้ยคนเท่ากันคนเท่ากัน
ตายหมดเลย
ดึงศพตรงกลางหน่อยดึงศพตรงกลางหน่อยเพื่อนดึงศพตรงกลางหน่อย
ศพมันนอนเต็ม
ดึงตรงกลางหน่อยดึงตรงกลางหน่อยดึงตรงกลางหน่อย
ดึงศพตรงกลางหน่อยโอ้น่ะหนักแค่นั้นมันก็ยังอยู่น่ะดูดิเห็นป่ะ
ตายตายตาย
ตายตายไม่ตายไม่ตาย
บ้านเรา
กับมันอ่ะ
บ้านเรามันชุบอยู่
สวยป่ะ
เอาแล้วไม้ไม้สี่แยกหายไปไหนวะอ๋อ
เฮ้ยชนะแล้วเรื่องดีชนะแล้วเหยียบศพก็ชนะ
กลับมาเหยียบศพได้บ้าง
เอ้ยไม้ไม้กลับหลังบ้านคนนึงของไม้กลับคนนึงไม้ไม่เกิด
มาเหยียบไม้
ไม้กลับมาหน่อยไม้กลับมาหน่อย
เอาไปเหยียบศพไป
ดึงศพมาดึงศพมา
เฮ้ยไม้มันดันมาแล้วนะ
มามาโคยาพี่มาโคยาพี่มาโคยาพี่ตาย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 
เวทพี่หม่งได้ไหม
เหลือมาตัวนึงเหลือมาตัวนึง
ไปเหยียบศพชนะแล้วไปเหยียบศพชนะแล้ว
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยเจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากตายเราตาย
ตายตายตาย
ไม่ต้องรีบพี่ปืนไม่ต้องรีบ
ไม่ดันไม่ดันอีก
มันมันมันไม่สู้แล้ว
ไม่เหยียบชนะเลยคนเยอะกว่าคนเยอะคนนำคนนำคนนำมันมีมานะเว้ยเอ้ยขอไม้เล่นหน่อย
ย้ายย้ายศพหนีก็ได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายแค่ไม่กี่คน เดี๋ยวกูจับกูจับไม้ให้กูจับไม้ให้กูจับไม้ให้
ต่อพี่ต่อไป
หลังไหน
ลงหน้าเนว
ไม้มันอยู่กับผมสองนะ
สวย
ตามยาว
สวย
เอ้ยผมเล่นกับไม้ตัวนี้
สวย
ต่อยไปพี่ต่อยไปต่อยไปพี่ชาย
เฮ้ยเอาเอาไม้เอาไม้มาหลังสุดนะเอาไม้มาสี่แยกนะไม้มาสี่แยกนะถ้าไม้มันตายอ่ะ
เอ้ยเหลือไม้ตัวนึง
มาสี่แยก
จับไม้หน่อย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 
เหลือไม้ตัวเดียวเดี๋ยวพี่ล็อกให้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 
เหี้ย
ไม่พี่เจ็ดนะลูกชิ้นนะน้อง
เอา
สวย
สวย
นี่มันชอบอยู่ตรงนี้นี่นี่
ไม้ไปสี่แยก
มากูรอปิด
ตายตายไป
เราเฮียวิ่งข้ามตัวผมงี้เลยเหรอ
เฮ้ยมึงเข้าไปเล่นกับเพื่อนใกล้ๆเลยมึงไม่ต้องกลัวตายเว้ย
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวมันลง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม้ตรงกลางก็ไม่ต้องลงเยอะฉีกซ้ายฉีกขวา
ถ้ามันจะออกแบบงั้นก็ให้มันไปเถอะไม้ตายไม้ตายไม้ตายสองเลยไม้ตายสองเลยกำหน่อยกำหน่อยเอาไปเอ๊ะหลุดมือ
ไม่เข้าโทษ
ไม่ตายไม่ตาย
ปล่อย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 
ไม้ไม้ไม้หลังตัวดึง
ตาย
มาดันไปนะมาดันนะกลับมากันบ้านหน่อยกลับมากันบ้านหน่อยรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
นี่ตัวบอ
พี่เนื้อพี่เนื้อชุบพี่เธอหน่อยนะ
ฮะกูวิ่งมาอยู่นี่อันนี้จบไม้
เฮ้ยชนะแล้วส่งมาชนะแล้วมีผู้หญิงทะลุไปไว้
ตายตาย
ล็อก
เยอะมากห่างเยอะมาก
ไปนี่แหละ
เฮ้ยชนะแล้วชนะแล้วเล่นดีๆเฮ้ยเอาตบไม้ไกลหน่อยเอาตบไม้ไกลหน่อย
ไอ้มันถือไม้
เอาตบไม้ไกลไกลกว่านั้นหน่อยเอาตบไม้
ขึ้นไหว
ลุงนี่ผมแข่งจมไหวอ่ะ
หน่อยเยอะเกิน
จะไปเนี่ยหน่อย
หลังบ้านเยอะไปหลังบ้านเยอะไปเพื่อนนะข้างใน
หลังบ้านนี่แค่นั้นแหละ
เล่นดีๆชนะแล้ว
เรื่องตาย
เล่นดีๆเอามาทำศพเอาศพมาทำเอาศพมาทำ
ไหน
เล่นไปพี่ตีตีไปเลยฟรีเลย
ยื้ออยู่ยื้ออยู่
สามนะไม้กักได้สาม
ตายไหมมาตายไหมมาตาย
ระวังนะ
ตัดปีตรงนี้นะ
ปล่อยเพื่อน
ใช่ไม้ไม้
ไม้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 
น่าใช่
ผมไม่ได้ปิดผมไม่ได้
ถ้ามึงเกิดมึงมึงลื้อตรงนี้ให้หมดแล้วนะใช่ปะ
นมหนีนมหนีได้นมเล่นนม
หมดแล้วไม้มัน
หนีไปเลยหนีไปเลย
ลื้อที่ไหนเนวเนวลื้อที่ไหน
เอ้ยพี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟมันทะลุขวามาหลังหลังป้อมแดงเห็นป่ะหลังป้อมแดง
หน่อยปิดกูย่างหน่อยปิดกูย่างหน่อยอ้าว
หลังป้อมแดงตัวนึง
จับไม้ให้
พี่เวทพี่แคนมาเล่นกับผมด้วยว่ะ
ไป
มันอยู่ไหน
จับไม้ให้จับไม้ให้เนว
ฝั่ง
ดูอยู่ดูอยู่
ตายตาย
อยู่ตรงไอ้แดง
เออเดี๋ยวกูเอาให้เดี๋ยวกูเอาให้โอ้ยไอ้เหี้ย
ขวามึงอะ
ป้าให้พี่บุญหน่อยป้า
มันขี้หลังกูอ่ะ
เอาเหี้ยมันชี้หลังกูตาย
ผมตาย
เฮ้ยบุญล่างกูตาย
ดูนะใช่ปะข้างหน้า
ใช่กูโดนขี้หลังตายเหมือนกันว่ะ
ผมโดนบุญล่างตายแต่ผมยืนนะ
พี่เห็นพี่เห็นมันตีธรรมดา
ใช่ได้ภาพไปตรง
ได้เลยได้เลยได้
พี่ยีโร่พี่เอาไปไหน
เฮ้ยยังห่วงเล่นเอาเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเว้ย
โอ้โดนแม่งเล่น
โดนถีบนะ
ไป
ตรงนี้ไม้ตายสองอยู่นะ
เออเราเรา
เกิดนะเกิดนะ
มีปลั๊กไอ้นิวตายนะไอ้ปลั๊กไอ้นิวตายนะ
พี่นัทยื้อก่อนนะพี่
ห
หลังบ้าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรหลังบ้านหลังบ้านเรายังไง หลังบ้านเราเคลียร์ป่ะ
หลังบ้านไม้ลื้ออยู่เลยมันมาชุบอยู่ไอเดวิลตาย
ไอ้เนี่ยตรงนี้แม่งตีตายหมดเลยเยี่ยงขวากองเนี้ย
เหี้ยตัวแม่งก้ม
เอ้าไม่
มันชุบไม่ได้แม่งมัน
รออะไรอ่ะงง
ไม่มีคนกัน
โดนขี้ไงตรงนี้ไงขวาตายเนี่ยมึงดูกองเนี่ยดูกองนี่เนี่ย
ผมเลยพี่นะขวาสุดเลยเนี่ยพาอยู่ขวาสุดเลยเนี่ย
ไอ้พัดก่อนแล้วมึงเล่นกับวันนี้พวกซ้าย
ไม่ผมต้องไปเล่นบ้านเนี่ยบ้านแตกแล้วเนี่ย
ไม่สิ่งหนึ่งที่
บ้านแตกกลับไปก็ไม่มีผลแล้ว
แผนแผนที่คุยกันก็ยังไม่เคลียร์นะเอาจริงศพไม้ก็ยังไม่ได้เห็นเป็นวี่เป็นแววขนาดนั้นเลยที่ซ้อมมาเนี่ย
แต่กูมองว่าเข้าดีแล้วอ่ะหมายถึงแก้เนี่ยมึงต้องเข้ากันแบบกระจุกแบบเนี้ยมันมีโอกาสที่จะดึงได้เยอะกว่าแบบด้านหลังอะบางคนมันกลัวมากเกินไปไปอยู่ด้านหลังสุดอะไรประมาณนี้เว้ยมันเลยแบบ มันดึงศพช้าไอ้เหี้ยบางทีอ่ะไอ้พัดโดนเอาไปแล้วบางบางทีเพื่อนยังตามไม่ทันเลย คืออย่างเขาเขาเล่นแบบชิดกันเลยอ่ะตัวติดกันเลยอ่ะคือเขาไม่ได้กลัวตายอ่ะ
เดี๋ยวย้ำอีกทาย้ำอีกทีหนึ่งนะ มีดตัวพวกมีดกลับไว้ข้างหลัง แล้วก็ไกลหน่อยเป็นไม้ โอเคไหมขอร้องล่ะกูไหว้ล่ะกูกราบไอ้
เขาเขาบอกมาคงไม่ได้ต่อแล้วพี่อะไรไม่รู้